ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อกุ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าเนี่ยครับโดรน UAV นะครับคำนวณปริมาตรบ่อกุ้งทั้งหมดนะครับ ว่าสามารถรับน้ำได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ปริมาตรของบ่อกุ้งทั้งหมดเนี่ยครับเหมาะกับลูกกุ้งจำนวนกี่ตัวนะครับ ซึ่งหลักการของเกษตรกรที่เขาทำประมงกันนะครับ ก็คือ กุ้งนะครับจะคำนวณตามพื้นที่นะครับ ว่ามีกี่ไร่ต่อกุ้งกี่ตัวนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมา ใช้เทคนิคทางด้านการสำรวจด้วยภาพถ่ายทางอากาศนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างพื้นที่เป็น3มิติขึ้นมา และคำนวณเป็นปริมาตรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวหลักการทำงานของเรานะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการ pre-survey ครับ เดินดูพื้นที่รอบๆของบ่อกุ้งทั้งหมดก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาวางแผนการบินกันว่าเราจะบินแบบไหน แล้วก็ใช้ความสูงเท่าไหร่กับพื้นที่ที่เรามีอยู่นะครับ ขั้นตอนที่ 3 เดี๋ยวเราจะไป process ข้อมูลในออฟฟิศกันนะครับ ว่าเราคำนวณปริมาตรของบ่อกุ้งบ่อนี้แล้วจะได้ปริมาตรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเชิญติดตามกันเลยครับผม จากที่เราได้เดินสำรวจกันมานะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่าบ่อกุ้งมีความชันค่อนข้างเยอะนะครับ ในพื้นที่ขอบบ่อนะครับ ดังนั้นแล้วคิดว่าการบินแบบ มองดิ่งนะครับ เป็นแนวบินแนวเดียว คิดว่าไม่สามารถที่จะเจนข้อมูล 3D ได้ครบถ้วนนะครับ ดังนั้นแล้วจากการวิเคราะห์ ที่เราสำรวจกันไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ เราจะวางแผนโดรนให้บินแบบ 2 แนวนะครับ แบบกริดนะครับ แล้วเราจะให้กล้องของโดรนเอียง จากแนวดิ่งนะครับ เอียงขึ้นไปอีกประมาณ 15 องศานะครับ เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดข้อมูลขอบบ่อที่มีความชันมากๆ เราจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็จะคำนวณวอลลุ่มได้ที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวางแผนการบินกันเลยครับผม ไป ก็ตอนนี้เราเตรียมโดรนเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาวางแผนการบินในแอป Copterus กันนะครับ
ทีนี้เราเปิดแอป Copterus ขึ้นมานะครับ กดสร้าง New Mission แล้วก็เลือกขอบเขตพื้นที่ที่เราต้องการ แล้วให้กด Create Here ครับผม ต่อมาเราก็เลือกเป็น Survey Grid นะครับ แล้วให้ตั้งชื่อตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วให้กด Create ครับผม เสร็จแล้วให้มาตั้งค่าความสูงบิน แล้วให้เลือกแนวบินแบบ Double Grid และตั้งค่า Overlap กับ Sidelap ตามที่เราต้องการ อันนี้ของผมผมเปลี่ยนทิศทาง Survey Direct ด้วยนะครับ เพื่อให้จุดเริ่มงานใกล้กับจุดขึ้นบิน และตั้งค่ามุมกล้องให้เอียงขึ้นอีก 15 องศาตามที่เคยแจ้งไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้กดเครื่องหมายถูกครับผม หลังจากนั้นเราก็พร้อมขึ้นบินได้เลยครับ ให้กดตรงที่ไฟและเลื่อน Take Off ได้เลยครับผม
ตอนนี้โดรนก็บินขึ้นไปทำแผนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่เหลือเราก็แค่นั่งรอครับไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวรอให้มันบินเสร็จรอไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จมันก็กลับมา Return to Home อัตโนมัติณจุดเดิมนะครับ แล้วก็เสร็จงาน แล้วเราก็กลับไป process ข้อมูลในออฟฟิศกันครับผม
หลังจากเสร็จภารกิจบินสำรวจภาคสนาม คราวนี้เรากลับมาที่ออฟฟิศครับ โหลดข้อมูลภาพถ่ายทั้งหมดลงในคอมพิวเตอร์ครับ จากนั้นให้เปิด WebODM ขึ้นมา ถ้าหากใครยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ แนะนำให้ไปดูคลิปสอนติดตั้ง WebODM ในช่องของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ คราวนี้เรามาดูการประมวลผลกันต่อนะครับ เริ่มจากการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ จากนั้นให้นำข้อมูลภาพถ่ายทั้งหมดนะครับ เข้าสู่ WebODM เสร็จแล้วให้ตั้งชื่องานอีกทีนะครับ จากนั้นให้เลือก Option เป็น Volume Analysis นะครับ เสร็จแล้วกด Review ครับ แล้วให้กด Start Processing อีกทีหนึ่ง จากนี้ก็รอจนกว่าประมวลผลเสร็จนะครับ ประมวลผลเสร็จแล้วคราวนี้เรามาคำนวณปริมาตรกันต่อเลยนะครับ โดยให้กดตรงที่ View Map ครับ ก็จะแสดงผลแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ จากนั้นให้เรากดเลือกแท็บตรงที่ Surface Model จะแสดงผลแบบจำลองความสูงเชิงเลขขึ้นมา เสร็จแล้วให้มาเลือกเครื่องมือตรงมุมขวานะครับ จะเขียนว่า Measure Volume นะครับ แล้วเลือก Create New Measurement นะครับ จากนั้นให้เราลากขอบเขตพื้นที่ที่ต้องการนะครับ เพื่อคำนวณปริมาตร ตรงนี้ผมจะลากบริเวณขอบของบ่อกุ้งทั้งหมดนะครับ ไปจนเสร็จ เมื่อลากครบรูปปิดนะครับ ก็ให้กด Finish Measurement จากนั้น WebODM จะเริ่มคำนวณปริมาตรให้เรานะครับ คำนวณเสร็จแล้วก็ทราบปริมาตรของบ่อกุ้งรวมถึงขนาดพื้นที่ด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะบอกว่าที่ผมใช้แอป Copterus ในการวางแผนการบิน เพราะว่าแอปอื่นๆนะครับยังไม่รองรับ DJI Mavic Air 2 ถ้าหากใครใช้โดรนรุ่นอื่นๆนะครับที่วางขายก่อน Mavic Air 2 นะครับ ก็อาจจะลองบินสำรวจด้วยแอปอื่นนะครับที่ใช้ฟรีได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ